แก้ไขชื่อ เขียนว่า Apex Sharp สอง
ยูทูบวันนี้ผมไปตามคนคนหนึ่งมาด้วย
ไม่ติดตามพี่วะ อีกไม่นานพี่
แล้วคนคนนั้น
อีกไม่นานพี่มี subscribe ครบสี่สี่ล้าน sub แล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมจำได้ว่าเมื่อวานที่ผมเพิ่งกดมีแค่ร้อยกว่าคนเองไม่ใช่เหรอ
<laughs> สี่ล้าน สี่ล้านเซลล์
<laughs>
สี่ล้านเซลล์ซับ
พี่อะไรเงี้ยแล้วลองดูดิ ชัดปะชัดปะ
เซลล์เปล่าเพื่อน
ไปดูใน YouTube
เปิดช่องเลยบอส
คลิปชัด
กูจะเข้าไปป่วนช่องมึงไอ้สัส
กูเปิดแล้วเนี่ย มาดูดิ
ไม่ๆๆมึงอัดไปใช่ไหม
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดกด subscribe ด้วยนะน้องๆ
กูจะป่วนช่องมึงเลย แบบคอนทงคอนเทนต์ที่มึงสร้างนี่กูจะป่วนให้เละเลยไอ้สัส
ให้ละให้ละกดไลค์ให้ละ
ลื่นไหมลื่นไหม
ถ้าเทียบแบบเหมือนมึงกำลังทำกับข้าวอย่างเงี้ย กูทำให้กับข้าวมึงกลายเป็นขี้เลยไอ้สัส เดี๋ยวกูบอกไอ้สัส
พี่อะไรเงี้ยแล้ว ลื่นเหรอวะไม่ลื่นอยู่ด้วย
ตัวเกมมีการ delay live stream delay สามสิบวิเนาะ
ของพี่ดีเลยกี่วิ
เหมือนจะเป็นสามสิบวิ แต่เพิ่งจะถึงกดไลค์กดไลค์ด้วยเนี่ย
พี่ตั้ง bitrate ไปหมื่นเดียว
ใครเข้ามาเอ่ย
แต่วะ
ยิ่งไง
ฮะ
พิงไอพิง Apex ไหมพิงระหว่างรอคนอื่นโหลด
หนูขับรถ
I will not waste it.
ขับรถอยู่อ่ะจะเวลาพี่ชายด้วย
อืม
ไม่จะบอก
ยูทูบปวดหัวได้ยินเสียงตัวเองได้ยินเสียงทุกคนเข้ามาแบบย้อนเวลา
ไม่ใช่หนูเข้ามาตั้งนานแล้วแล้วมีบาเลตสองกระบอก
อัญเชิญบาเลตมาสองกระบอกเหรอ
มาจากไหนวะน่ะเฮ้ย
ฮะ
ไปหามาจากไหนวะน่ะ
ถ้าเกิดไลฟ์ไลฟ์ใน
อันนี้ไง หนูบอกแล้วพวกหนูเดิน ฟาร์มที่บีเอ๊ะบีหนึ่งเออบีหนึ่งบีศูนย์แล้วก็บีหนึ่งอ่ะ
พี่บอสพี่บอสถ้าเกิดพี่จะไลฟ์ไลฟ์ใน
ก็วิ่งๆฟาร์มๆ อย่างงี้แหละ
Discord ให้ผมดีกว่า
นี่แหละ
ถ้าเกิดดูใน
แล้วอย่างนี้พี่ได้
ไม่ดูใน YouTube แล้วเสียงมันย้อนด้วยไงเสียงตัวเองเสียงทุกคน
ปิดเสียงปิดเสียง
มีเสียงใน YouTube เลย
ไม่ปิดเสียงดิคอนอ่ะ <laughs> แล้วตอบในยูทูบแบบเวลาถามถามแบบถามเชนเอ้ยถามเชนเชนอยู่ไหนเงี้ย
ไอ้เหี้ยสองตี้
ฮะ
เนี่ย เอฟเฟกเขาเล่นกันทีละสามคนหรือ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไงขับจีป่ะล่ะ
ไม่มีเกมมัน พับจีอะไรก็ปิดไปด้วย
ซื้อ เคยเล่นแล้วแบบ ลงไปแล้วก็ตาย เหนื่อยใจอ่ะ
ดูไปเล่นดูไปเล่นความเทพของพี่ระดับประกาม พี่พร้อมแล้ว
งั้นพี่ยิงหนูเดินเล่นนะเขียวปะ
ดูคลิปพี่ดูคลิปพี่
อืม
ที่ดีเลยจะตายตอนนี้
โอ้ไปเหี้ยโคตรดีเลยไอ้สัตว์โคตรแหลกอ่ะ
นั่น
เอ้าอยู่ดีกูจะตายเฉย
เล่นเลย
เพื่อนเซิร์ฟใหม่อะเพื่อน
ปีเท่าไหร่วะนี่
ไม่ทราบ
เฮ้ยทำไมปีจังวะ ดูดิเดินวาร์ปไอ้เหี้ย
<laughs> ทีมยูทูบ
เก็บไปครับน้องๆ แม่งเดินรับกันหมดเลย โอ้ยยังนั่งกอดท้องอ่ะ โอ้โคตรปิงไอ้เหี้ย โอ้กูปิงไอ้เหี้ย โอ้ปิงไอ้สัตว์ แม่งเดินบ้านหมดดูดิ